นะคะ ตอนนี้สงกรานต์ยังไม่มี plan เลยค่ะกำลังแบบดูที่บ้านด้วยนะคะ ที่ตรังด้วย สงกรานต์ที่เหนือ ไปเชียงราย <laughs> คลิปล่าสุดหรออันไหนอ่ะ ล่าสุดอันไหนอ่ะ คิดถึงน้องซีนมากเลย เป็นไงบ้าง หายไปเพราะงอนที่ไม่ได้ฟัง ไม่เป็นไรนะวิ่งขอบคุณนะ วันนี้พี่ใช้ลิปมันของ Dior ที่ เอฟ ซี ให้มา แล้วก็มันจะเป็นสีชมพูชมพู แล้วก็ใช้ของอะไรนะ for you two ที่ได้มาเหมือนกัน ขอให้มีงานเยอะๆ ขอบคุณนะคะ เห็นแล้วครับ รอติดตามผลงานนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร รอซีรีส์คู่กันขอบคุณนะคะ เนี่ยเดี๋ยวรอเบนไป cast ซีรีส์ครั้งแรกนะทุกคน น่าจะช่วงเดือนหน้านะคะ พี่ปอยตัดผมใหม่ อยากกอดพี่เบน อยากกอดทุกคนเหมือนกัน คิดถึง รอดูซีรีส์ไหม รอดูเลย พี่เห็นแบบ teaser ออกมาแล้ว ขอบคุณนะน้องครีม คิดถึงพี่ใช่ไหม ขอให้แพทผ่าน หนูมีอะไรจะบอก ถ้าบอกแล้วพี่ห้ามโกรธ นี่อยากรู้เลยอะ อะไรอะ เฮ้ยน้องครีมขอบคุณนะ หนึ่งร้อยดอก รีโต้ รีโต้คือใคร ขอบคุณนะครับน้องมาปาง พอเข้าใจอยู่บ้าง ใช่ พี่แบบยุ่งมากเลยช่วงก่อนหน้านี้ พี่เบลงอนพี่มิเชลแบบจริงเหรอ พี่เข้าใจได้ มันเป็นงาน มันเป็นงานทุกคน มันคืองานนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูวันที่ยี่สิบทีเดียว รอชมเลย ขอบคุณหัวใจนะครับ ใช่ไหมทุกคนเห็น teaser ยัง งอนตุ๊บป่องเลย ตุ๊บป่องเลยเหรอ ขอบคุณหัวใจนะคะ ทุกคนมาเข้าด้อมหนูกันเยอะๆนะ ด้อมตาโตนะคะ ที่หน้า TikTok เลยนะ ทุกคนนอนดึกจัง วันนี้คิดว่าไม่มีทางพลาดแน่นอน <laughs> ดูบอลจริงเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่อยากให้นอนเพราะอยากเห็นหน้าตลอด แต่ก็อยากให้นอน ขอบคุณนะ คิดถึงเวอร์เลย คิดถึงทุกคนเหมือนกัน รักพี่เบนไม่เจ็บเลยสักวันแน่นอน ถูกต้องถูกที่สุด ได้เลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวต้องทำ react แต่เขาจะบินแล้วอะดิ เจอคนสวยหนูรอได้ยันเช้าอ๋อแต่เขาน่าจะกลับมาก่อน เดี๋ยวลองลองถามดู สวยจังขอบคุณนะคะ คิดถึงพี่ตัวต่อมากเลย เป็นไงบ้างคะ กินข้าวต้มตอนตีหนึ่ง ถูกแล้ว ถ้าข้าวต้มเราต้องไปอาบน้ำแล้ว ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ หลงคนจ่วยจุดๆ ขอบคุณนะคะ กับตอนเช้าจริงหรอ จริงสิชอบดูกีฬาอ่ะพี่เบนไปงานแฟนมีตท็อปสิบเอ็ดไหมคะ ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวต้องไปถามน้องปอยก่อนนะ วันนี้ไปกับพ่อถ้าจำไม่ผิดนะหยุดยิ้มหน่อยหรือไม่โก ให้ถ่ายค่ะยังไม่นอนหรอกค่ะ ใช่ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าตากแดดมาฉ่ำเลย พี่เบน น่าจะไปนอนเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากนอนดึกมาก จะปรับเวลานอน นัดใครไม่รู้จริงหรอจิมเวิลด์สนุกมาก โกรธไหมนะ ไม่โกรธครับ โกรธเรื่องอะไรนะ ร้านข้าวต้มมืดมาก <laughs> ชอบมาก พี่เบนเล่นสงกรานต์กับใครนะ ตอนนี้พี่ยังไม่มีแผนสงกรานต์ปกติพี่ไม่เล่นสงกรานต์ครับ อ่านทุกเม้นขอบคุณนะคะ ไม่ดึกเท่ากับปกติพี่ไม่เล่นสงกรานต์เลย ที่บ้านพาไปวัดอะทุกคน แล้วมันเหมือนมันชินไง ชินว่าไปส่งน้ำพระไปวัดอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ไม่ชอบคนเยอะๆ ก็เลยไม่เล่นมาตั้งแต่เด็กมันเลยแบบ ไม่ไม่เฉยๆ feel feel งั้นเลยทุกคนจ๋า ไปเหนือน้องมุกคิดถึงจังเลยอ่ะ ต้นข้าวรักพี่เบนขอบคุณนะคะ เห็นที่บอกไหมนะ หรือไม่เห็นบอกไหมได้ไหมคะ มันน่าจะแบบรันไปเร็วมากเลย ชอบมากค่ะคนเข้าวัด นี่ ถูกพูดถูก ยกเว้นหนูอ่านนะ พี่อ่านจะไปดรีมเวิลด์อีกรอบไหม จะไปที่อื่นแล้ว เพราะอ่านไม่ทันอะค่ะ มันคืออะไรหรอที่พี่บอกงอนไหม อยากรู้เลย มันไม่ขึ้นมานะ ไม่อยากให้เป็นเขาเลย อุ้ยขอบคุณ thank you พักผ่อนนะ เธอจะไปทำอะไร ขอจุดประสงค์ ไปทุกที่ที่มีพี่เบน น่ารักมาก ไปสวนสยามดูนะ จริงเหรอ เบนยังไม่เคยไปสวนสยามเลยอะทุกคน ยังไม่เคยไปเที่ยวสวนสยามเลย สักครั้ง อยู่เชียงราย ฝึกขับรถเหรอคะ ตอนนี้ยังไม่ชิน เดี๋ยวต้องขับอีกทีหนึ่งตอนกลางวันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนไม่ได้ขับนาน มันเลยแบบกลัวๆ งานเช้าติดกันสามวัน สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้นะ <laughs> รับคนขับไหมคะ หนูขับได้หมดรถเก๋งรถไถรถตู้ ได้เลย เดี๋ยวพี่หารถให้ขับ แว้นแว้นไปกับพี่ไปไหมครับ นี่ เดี๋ยวหนูจะพิมพ์ไปทีละคำเข้านะนะ TikTok พี่นะ คนคนซังค่ะ คนซัง ถึงแม้จะเป็นบีเบอร์สองชอบมา เต็งเต็มใจไหมอ่ะ แล้วเต็งเต็มเต็มใจเป็นบีเบอร์สองเขาเปล่า แต่ยังไม่ได้บอกเนี่ยให้เป็นเบอร์สองอ่ะ ติดตามใหม่หวัดดีนะคะ มานานหรือยังมาสักแป๊บหนึ่งไม่โกรธครับ สวยมากขอบคุณนะคะแว้นแว้นมอไซค์พี่ชอบเลย เจเจไปเห็นอะไรมามันขึ้นหน้าฟีดพี่อะน้องครีม พี่ไม่ได้เห็นเลยจริงๆ แต่พี่กดใจไปแล้ว อุ๊ย น้องปอย มาดึกจัง แล้วอยู่ไหนกินข้าวต้มอยู่หรอ ว้ายคลิปเป็นล่าสุดบอกว่าแพรวพราวเกินไป ช่วยด้วยมองตาละเขิน แต่ล็อกมงเรารับได้ อยู่ร้านข้าวต้มหรอ มีคนบอกว่าไปกินข้าวต้ม แล้วก็กรีดตาไปด้วย กินข้าวต้มหรอ พี่ๆบอกว่าเนี่ย น้องปอยเลิกลากไปกินข้าวต้มแล้วก็กรีดตาไปด้วย จริงอะเปล่า ปอยแบบปอยมาตำรวจลง ขำอ่ะข้าวต้มแฟตข้าวต้มแฟตหรือเปล่า แรงมากชีฟองมากข้าวต้มแฟตหรือเปล่าข้าวต้มแฟตนี่รู้เลยนะ อย่าแฟตนะ หายไปนานกว่านี้ข้าวต้มมีแสงสีเสียงแฟตอยู่ค่ะ เอาจีจีทำจีจีทำจีจีนะ หนุ่มตัดผมหล่อมาก คิดถึงแล้วเนี่ย อุ๊ย แล้วว่างวันไหนอะไปวันไหนนะ ไปภาคเหนือวันไหนนะ นิ่งไว้ บอกเลยว่ายัง อุ๊ย ว่างวันไหนนะ เราว่างวันไหนนะ เราต้องเก็บทรงเออลืมไป อืม น้องปอยว่างวันไหนนะ จริตอุ๊ย ปอยต่อคิวจีบพี่เบนด้วยครับ ไม่ต้องต่อแล้ว คิดถึงไปหาเลยได้เปล่า เบนยัง <laughs> ว่างทุกวัน อุ๊ย วันไหนดีอะเดียวเลยดิ พี่ๆก็นี่ไง แซวไงจริตแม่ น่าจะสิบวิก่อนสิบก่อนสิบเราเราต้องเจอกันแล้วแหละ ก่อนวันที่สิบอะ ปีหน้าจะลงอีกไหม กำลังชวนน้องปอยอยู่ค่ะ เข้าด้อม แต่ว่าด้อมสองพัน แม่ทีมบอกว่าอาจจะมีสิทธิ์ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน พี่เบนไม่ต่อ เพราะที่หนึ่งเป็นของเขา นี่ อุ๊ยต้องแล้วแหละ เบนไลฟ์อยู่ <laughs> ครบสองพัน เลยเหรอเล็กสตาร์ เลยเหรอ เบอร์สองวอนทุกคนอย่าแย่งนะคะ ทุกคน แหลกเลยมือถือแหลกเลย ฝันดีวันนี้วันที่เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปแล้วนะ โอเค อย่าแฟดนะ <laughs> อย่าแฟดนะ ดูแลตัวเองด้วย คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวทักไป เดี๋ยวทักไป อย่าแฟดเท่ากับ อย่าแฟดเท่ากับ ใช่ รอเชียร์พี่เบน support ขอบคุณนะคะ ทุกคนพี่เลี้ยงบอกแล้วนะคะ ครบสองพัน ประกาศจังหวัดเลยเหรอ แฟดก็ได้ คนดูแล้วก็ อ่า จุ๊บพี่ๆด้วยไงคะ ส่งจุ๊บให้ทุกคน ใช่ใช่ใช่ทุกคนมาเข้าด้อมกันนะคะ ซีรีส์ต้องเข้าแล้ว ใช่รอไป cast ซีรีส์อยู่ค่ะทุกคน มีไป cast นะ จุ๊บ อุ๊ย วาย มันจงมาจุ๊บ นี่ ไป cast ค่ายไหน เออเดี๋ยวบอกนะคะ เดี๋ยวบอก จริต คลินิกจัดฟันใกล้ฉันชอบมาก โอเค แอบยิ้มแน่ๆ อยู่ไม่ได้ ทุกคนน่ะ จะเขินเนี่ย จะเขินเอา เอาอีกพี่เบน <laughs> เท่ากับ โอเค ไม่ไปแฟตต่อละมั้ง สนิท <laughs> รู้ผม <laughs> ขำอ่ะ เออ เขาออนเดินกลับห้องไม่ได้เลยติ เขาคิดถึงแหละ จะบอกว่าตัดผมแบบ ดีมาก อืม อุ๊ย อุ๊ย เผลออือเลยอ่ะ อุ๊ย เก็บ ควัน นุ้ยสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ เท่ากับ ทรงไหนดีต่อใจก็ล็อกแล้ว เธอขำหรือเธอเขิน ขำพี่ๆเราตอนเนี้ย พี่ๆแซวเกิน ไปต่อคิว น่ารักเลยดิ สเปคพี่เป็นเลย คนชมหวังเวิร์ด นิ่งไว้ นี่ <laughs> พี่เบนจ๋าดู ชอบเบน ชอบเบน ชอบเบนก็เข้าด้อมนุยกันเยอะๆนะคะสองพันเดี๋ยวพี่ๆพานุยไปต่อ พี่เบนแต่งรอหน่อย เดี๋ยวลองแต่งรอ feel แบบเฝ้าแฟน เฝ้าแฟนเด็ก แต่ เซลอ่ะ ทุกคนเซลอ่ะ เอาร้านไหมยื่นร้านให้เช่าสุดเลยชอบมาก มีอยู่นะคะ แบบเปลท่อแบบ เฮ้ย คนนี้ของพี่นะ อะไรเงี้ย feel feel อ่ะ อืม นางฟ้ากลับมาเลยเหรอ เสียงไหน เสียง เสียงปกติ เสียงธรรมดาเลยค่ะ ไม่ได้มีเสียงพิเศษอะไรเลย โอ้ย ขอบคุณนะน้องครีมจริตนี่เนี่ย โอเค เราจะบันทึกแล้วคุณเม็ดไม่ได้ล่ะ อ๋อ โอ้ย ขอบคุณนะน้องครีม พี่รุธนะคะ คุยกับพี่ๆเสียงเสียงไหน พี่อเล็ก สวัสดีค่ะ อ๋อ ยังไม่นอนเหรอคะ หยอกหยอกนะ อ้อนหน่อยมาเข้าด้อมหนูกันเยอะๆนะคะทุกคน เสียงปกติมาก ใช่ เสียงปกติ พี่อเล็ก ทำไมยังไม่นอน คุยกับน้อง คุยกับน้อง ทำไมยังไม่นอน <laughs> ขำอ่ะ อืม ขำอ่ะทุกคน คนลุก <laughs> ต่างกันมาก เหมือนกันนะ เป็นว่าเหมือนกันนะ เออ ใครสิงร่างพี่เบน หล่อเป็นยังไม่รู้เดือน อำลาตัวเองเลยอะว่าเดือนไหนอะ ไม่ขำค่ะตลก <laughs> อันนี้ทั้งขำทั้งทั้งตลก พี่เบนหยุดดิขำไม่ไหว ขำอะ เอาอีก เอาอีก อืม อารมณ์ดีมากตอนนี้ ปลายปีแน่ๆ น่าจะปลายปีนะ เพราะว่าตอนเบนประกวดก็ปลายปี ปลายปี โอ้โห พี่อเล็กซ์ เรานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย อิจฉาคนนั้น แล้วอยากเป็นคนนั้นไหม นี่ อืม จริง พี่เบนชื่อเบญจวรรณค่ะ ฟังผม <laughs> เขามีลูกเล่น อุ้ยขอบคุณน้องครีมนะ ชอบเล่นเกมไหม เกมอันไหนคะ เกมอันไหนคะ อุ้ยขอบคุณน้องครีมนะคะ น่ารักจัง ขำ ใจเบลจะหักและสรุปเจ้าตัวพายเอง ขำอะ โดนขิงยับเกมทั่วไปเลย เกมไม่ค่อยเล่นเลย พี่ไม่ค่อยเล่นเกมเลยอะหลังๆมา นั่งกระดิกเท้า <laughs> ทำไมเห็นอะทำไมทุกคนเห็นอะ ทุกคนเบนไปนี่แทททูมา น่ารักไหม รูปแมว เพราะว่าเบนเป็นแมว แล้วลง น้องมิลิโกโอนสิบบาทชอบมา สิบบาทก็เอานะ พี่บอยเหรอคะ พี่บอยเขาไปกินข้าวต้ม เขาบอกว่าเขาไปกินข้าวต้ม ข้าวต้มแบบแฟบแบบงงเหมือนกัน <coughs> ต้องมีแมวแล้วแหละ ทุกคนอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งหนีพี่เบนไปไหนกันนะคะ พี่เต้ขอบคุณนะคะ เบนเจ้าของไร่ขิง อยากให้ พี เค ใช่ เดี๋ยวไว้เป็น พี เค นะ พรุ่งนี้ ทำไมพี่เบนไม่ไปด้วยปล่อยไหม เอ้ย แปลกๆนะคะ คำถามนี้ จะเติมเหรียญรอ โอ้ย <laughs> น่ารักเกิน ไม่ต้องมีแมวหรอกเขามีหมอ ก็เป็นได้แค่เพื่อนอะ แล้วอยากเป็นอะไรหรอคะ เอ๊ะ นี่ไม่มีแฟน พาแฟนมารู้จักเบนชอบมาก ตัวเล็กตัวน้อย ขอบคุณนะคะ ถ้าหนูรวยหนูจะส่ง ยูนิเวิร์สให้ <laughs> ขอบคุณ น่ารักจังเลยอ่ะ แมวนะ แต่ปอยชอบหนู ไม่น่าจะชอบหนูนะคะ น่าจะชอบเบนมากกว่า <laughs> ค่ะ โอเคเนาะ อืม โอเคนะคะ ชุบเละใช่ <laughs> มิสไล่ขิง มาเต็มใจ พี่ยังจำเป็นต้อง <laughs> ชอบมาก กดไลค์ โอเคเลย โอเคนะคะ ทุกคนฝันดีแล้วคืนนี้ คืนนี้ฝันดีแล้วนะ กี่คำแล้วนั่นน่ะสิ อันนี้อวดหรือขิง อวดค่ะ <laughs> จบนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ชอบมาก พรุ่งนี้มีทำธุระครับ ที่เป็นมาขิง ชอบมาก อ๋อ คนดู <laughs> ทุกคนมันไม่ได้หวีผมมันเลยหัวฟูไง ชิปเปอร์ตกงานแล้ว ทิ้งไม้พายแล้ว เคยฟังเพลงนี้ป่ะ พี่ชอบหนูที่สุดเลย เคยฟังค่ะ อืม พวกเรา ตลกอะทุกคนน่ะ ขำอะจะไปนอนแล้วนะ จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ชอบมากนี่ชอบใครนะคะ หมายถึงเพลงอะเหรอคะ หมายถึงเพลงใช่ไหม <laughs> ชอบหนู ยัง ยังเลยทุกคน ใจเย็นๆก่อนนะคะ ใจเย็นๆ เมื่อไหร่ เอ๊ะ ยังไงประโยคนี้ยังไงนะพี่อเล็กซ์ ไปเลยต่อ <laughs> ยอมจมน้ำดีกว่าชอบมาก ทุกคนเบนจะไปอาบน้ำแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา talk talk กันใหม่คิดถึงพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้หลับสบายและสบายใจแล้ว เชิญขึ้นเรือค่ะ <laughs> อย่าไปได้ไหม คิดถึงอะสิ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เบนมาไลฟ์ใหม่นะ ทุกคนรีบนอนนะคะ อย่านอนดึกนะ baby ของพี่ นี่ baby ของพี่ทั้งหลายอย่านอนดึกนะคะ Good night นะคะ ฝันดีนะ ได้อวดก็หลับสบายอยากเห็น เดี๋ยวรอเต้นเลยนะคะ เข่งเข่ง ให้ยิ้มแล้วจากไป <laughs> โทรปลุกด้วย ได้เลยทุกคนค่ะ Good night นะ ฝันดีนะคะ เดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่นะ คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงชาวด้อมตาโตนะ บุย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  ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะ ขอบคุณน้องดรีมมากเลย ขอบคุณพี่ซีนขอบคุณทุกคนที่มาคุยกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ เราก็บอกคิดถึงทุกคนเลยจริงๆ ไปคนเดียว ไปแล้ว ไม่พูดเยอะไปดีกว่าฝันดีนะคะ